สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับน้องปุ้ยรถบ้านร้อยเกินคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้น้องปุ้ยจะมาขอแนะนำรถเป็นตัว Honda Civic FC FC นี่ก็จะเปลี่ยนมาจากโฉมของ FB เด้อจ้าตัวนี้จะสีรถจะเป็นสีเทาเทาดำนะจ้าจะปี 2000 ประมาณ 2017 เครื่อง1,800ตัว E ตัว E นี่ก็จะเป็นตัวรองท็อป ตัวรองท็อปของรุ่นของ Civic เด้อจ้า นี่จ้า ตัวนี้มันจะมีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วจ้าจะมีชุดแต่งรอบคันแล้วก็จะใส่แม็กมาเรียบร้อยนะจ้า ภายในเขาจะเป็นเบาะผ้าตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะจ้าเบาะผ้าภายในสะอาดเรียบร้อย ข้างหลังก็เป็นเบาะผ้าสะอาดเรียบร้อยจ้าบ่สกปรก จ้า ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำเทาดำ นี่จ้ะจะมีสเกิร์ตรอบคันมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยจ้ะตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์หลังเซ็นเซอร์ถอยเวลาเฮาสิซนเนี่ยมันจะดังติดติดติดเตือนเฮาว่ารถเฮาสิซนเด้อจ้ะเดี๋ยว ตัวนี้จะเติม E85 ได้เติม E85 ได้ไฟถ่ายจะเป็นไฟถ่ายตัว C ยังสวยจ้ะไฟถ่ายตัว C เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งข้างหลังกันปึ๊บ ข้างหลัง หมองใส่ของก็กว้างจ้าข้างหลังก็คือเฮาใส่ของได้หลายกว้างลึกลึกเข้าไปข้างในเลยนะจ้ะลึกเข้าไปจ้ะกว้างใส่ของได้หลายนะจ้ะ เดิมๆจ้ะหน้าหลังเดิมรถสวยสภาพดี พร้อมใช้เติมน้ำมันอย่างเดียวจ้ะ สีเทาสีเทาดำ เพิ่นใส่แม็กแต่งมาเรียบร้อยแล้วจ้ะพร้อมสเกิร์ตรอบคันอย่างสวยเลยจ้ะได้ไปบ่ผิดหวัง เป็นได จ้ะนี่ข้างในข้างหน้าจะเป็นเบาะผ้าตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะเป็น push start เด้อจ้ะนี่ มาเบิ่งข้างในพวงมาลัยจะเป็นมัลติข้างหนึงเด้อจ้ะนี่จะเป็นจอวิทยุเกียร์ออโต้มองนี่ก็จะเป็นหมองใส่ แก้วกาแฟได้ แก้วน้ำแก้วกาแฟ ถ้าเขาสิสตาร์ท push start คือเขาวาง กุญแจไว้เลยเดี๋ยวเขาก็เหยียบเบรกเหยียบเบรกไว้แล้วเขาก็กดปุ่มสตาร์ท เหยียบเบรกไว้กดปุ่มสตาร์ทรถก็สิติดทันทีเลยจ้ะ นี่ ไมล์ตัวนี้จะแล่นไปอยู่ประมาณ 120,000 กิโลจ้ะ120,000 กิโลนะจ้ะ จ้ะจอวิทยุ SM นะจ๊ะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นไฟ ติดใช้งานได้ปกตินะจ๊ะ นี่ เครื่องนิ่ง เงียบมากจ้ะตัวนี้ เครื่องนิ่งแล้วก็เงียบมากมาเดี๋ยวไปเปิดไฟให้ ปึ๊บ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  ไหนๆปึ๊บ สวยค่ะ สีสวย รถสีนี่เป็นน้องปุ้ยเป็นคนที่มักสีแบบสีเทาจังซี่เลยจ้ะเทาดำหรือว่าเทาเนี่ยจ้ะเนี่ย ไฟหนา โฉบเฉียบ สวยงาม นี่ สวยงามเลยจ้ะรถคันนี้ถือว่าโอเค รถสวยรถอีกอย่างมันปี 2017 ก็ถือว่าบ่ได้เก่าเก่าหลายนะจ้ะก็สามารถที่จะใช้งานได้อีกหลายปีนะ ปุ้ยพวงอะไรปุ๊ช ปุ้ยเปิดห้องเครื่องให้เบิ่งปั๊บ นะ นี่จ้ะสวย ตัวนี้สิเป็นไฟเลี้ยวนะจ้ะไฟเลี้ยวมันสิบ่คือตัวอื่นรุ่นอื่นมันสิอยู่หูกระจก ตัวนี้มันสิอยู่ด้านข้าง นี่ก็เป็นไฟเลี้ยวด้านข้าง ไม่เอี่ยมสะอาดเรียบร้อยน้ำมันบ่เยิ้มนะจ้ะก็คือตรงคันหน้าก็คือเดิมๆนะจ้ะ น็อตฝากระโปรงหน้าก็เดิมเนาะบ่เคยแกะเนี่ยจ้ะ เม็ดอาร์คเป็นหยังก็อยู่คือเก่า เครื่องก็ไม่เอี่ยมเลยจ้ะ จ้ะเม็ดอาร์คคือเก่า ตัวนี้เครื่องดีนิ่มเงียบจ้ะ เครื่องปกติก็คือจังรถใหม่ทั่วไปนี่แหละจ้ะรถเฮาซื้อมาใหม่จังซี่ล่ะ ตัวนี้ก็เฮาซื้อไปก็สามารถที่จะเติมน้ำมันแล้วก็ใช้งานได้ปกติได้เลยจ้ะ เครื่องก็ดี เกียร์ก็ดี ช่วงล่างก็ดีเฮาก็มาลองขับลองเบิ่งอีกทีได้จ้ะ อยากมาลองเบิ่งลองขับก็มาหาน้องปุ้ยได้อยู่แถวเส้นกาญจนา ก่อนถึงสมาคมปักษ์ใต้จ้ะ ประมาณ500เมตรกะโทรนัดกับน้องปุ้ยได้ที่เบอร์ 080 604 8422 เบอร์น้องปุ้ยจะเป็นเบอร์นี้เลย โทรมานัดได้เลยจ้า เปิดทำการซุมื้อจ้า ประมาณ9โมงถึง6โมงแลงเด้อจ้า ผู้ใดสิ เข้ามากะโทรนัดกับน้องปุ้ยไปก่อนได้เลยเนาะ จ้าสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักผู้ใดชอบกะน้องปุ้ยฝากกดไลค์กดกระดิ่งให้น้องปุ้ยแหน่เด้อจ้าซับตะไคร้ให้น้องปุ้ยนำแน่สำหรับผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปรถใหม่ๆที่น้องปุ้ยจะลงกะรบกวน กดติดตามน้องปุ้ยไว้ให้นำแน่จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ